TopMent Thailand สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดมีคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ หลังจากที่ได้ชมหนุ่มฟิลิปปินส์คนหนึ่งออกไปตระเวนสัมภาษณ์หนุ่มสาวชาวไทยว่า อยากไปเที่ยวที่ประเทศไหนมากที่สุดในอาเซียนมาฝากกันนะคะ โดยคลิปต้นเรื่องนั้นเป็นคลิปจากช่อง YouTube ของหนุ่มฟิลิปปินส์ที่อาศัยอยู่ในเมืองไทยคนหนึ่งที่ชื่อว่าฮาน โดยเขาให้เหตุผลของการทำคลิปนี้ว่า จากการที่ทุกคนรู้กันดีว่า ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมมากที่สุดในอาเซียน มันก็เลยทำให้เขาสงสัยว่า แล้วคนไทยเองอยากไปเที่ยวที่ประเทศไหนของอาเซียนมากที่สุด คลิปนี้ถูกเผยแพร่ผ่านทางช่อง YouTube ของเขาตั้งแต่วันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมา มีการรับชมจากทั่วโลกไปแล้วมากกว่า 126,000 วิว ที่น่าตกใจก็คือคำตอบแรกจากหนุ่มๆสาวๆทุกคนที่ถูกสัมภาษณ์นั้น จะพากันตอบว่าอยากไปเที่ยวที่สิงคโปร์มากที่สุด และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคยแอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นของชาว YouTube ที่ได้ชมคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ฉันเป็นคนอินโดนีเซีย ฉันเคยไปสิงคโปร์และประเทศไทยมาแล้ว ฉันชอบประเทศไทยมากกว่า สถานที่ต่างๆในประเทศไทยให้ความรู้สึกที่มีชีวิตชีวามากกว่า ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันเป็นคนไทย แต่ฉันอยากไปเที่ยวที่อินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ เพราะเป็นประเทศที่มีเกาะอยู่มากมายและสวยงามมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตามความคิดของผมนะ ประเทศไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีอยู่แล้ว พวกเขาก็เลยอยากไปเที่ยวยังประเทศที่เมืองดูทันสมัยอย่างสิงคโปร์ เกาหลี ญี่ปุ่น แทนที่จะเที่ยวประเทศที่มีแต่ทะเลหรือภูเขาสวยๆ ซึ่งที่บ้านเขาก็มีอยู่แล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถ้าถามว่าอยากไปเที่ยวที่ไหนในเอเชียที่ไม่ใช่อาเซียน เชื่อเถอะว่าคนไทยจะพุ่งไปที่ญี่ปุ่นแน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันเคยไปสิงคโปร์มันน่าเบื่อมาก สะอาดเกินไป เรียบร้อยเกินไป มีแต่สิ่งที่คนสร้างขึ้นมา ที่นั่นไม่ใช่ที่สำหรับฉัน ฉันชอบอะไรที่มันแปลกใหม่กว่านี้ ฉันชอบฟิลิปปินส์ เวียดนาม หรือมาเลเซีย ฉันเป็นคนอินโดนีเซีย และถ้าฉันต้องเลือกระหว่างมะนิลาหรือสิงคโปร์นะ ฉันจะเลือกมะนิลาอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยไปสิงคโปร์ เข้าใจได้ว่ามันจะเป็นตัวเลือกแรกๆสำหรับคุณ เพราะสิงคโปร์ขึ้นชื่อในเรื่องของความสะอาด สังคมสมัยใหม่ อาคารและโครงสร้างที่ยอดเยี่ยม และชีวิตในเมือง แต่พวกเขาเป็นประเทศเล็กๆ ซึ่งคุณสามารถเที่ยวชมและทำสิ่งต่างๆได้ทั้งหมดโดยใช้เวลาไม่มากนัก เมื่อคุณชินกับมันแล้ว มันก็จะกลายเป็นเรื่องที่น่าเบื่อทันที เพราะคุณจะได้เห็นแต่สิ่งเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า อีกอย่างที่นั่นก็มีแต่สิ่งก่อสร้างที่มากเกินไป ดูแล้วไม่ค่อยเป็นธรรมชาติสำหรับฉันมันไม่ใช่สถานที่ที่คุณอยากไปซ้ำแล้วซ้ำอีกฉันชอบประเทศอย่างอินโดนีเซียและไทยมากกว่าที่ซึ่งมีทุกอย่างรอต้อนรับคุณและที่แบบนั้นจะทำให้คุณอยากกลับไปเที่ยวอีกสักครั้งคุณจะไม่รู้สึกเบื่อเมื่อได้ไปที่นั่น ความคิดเห็นต่อมานะคะฉันอยากไปอินโดนีเซียเพราะมีเกาะหลายพันเกาะฉันชอบวัฒนธรรมบาหลีและอยากเห็นภูเขาไฟและวัดเก่าแก่ของพวกเขาบนเกาะชวาความคิดเห็นต่อมานะคะตัวเลือกอันดับต้นๆของคนฟิลิปปินส์นั้นแตกต่างออกไปพวกเขาชอบประเทศไทยเวียดนามและบาหลีมากกว่าสิงคโปร์อาจเป็นเพราะว่าสิงคโปร์เล็กเกินไปก็ได้ความคิดเห็นต่อมานะคะผมทำงานที่สิงคโปร์มา6เดือนแล้วในเดือนแรกนั้นผมรู้สึกตื่นเต้นและประทับใจกับสิงคโปร์มากทุกที่ดูสะอาดและทันสมัยสวนสวยทุกที่ร้านค้าก็ดูดีและทุกอย่างก็แพงมากผมได้ไปเที่ยวชมสถานที่ใหม่ๆทุกสัปดาห์สวนสัตว์สิงคโปร์ไนท์ซาฟารีมารีนาเบย์และอื่นๆอยู่ที่นั่นผมต้องระมัดระวังตัวมากเป็นพิเศษเมื่ออยู่ในที่สาธารณะเพราะกฎมีอยู่ทุกหนทุกแห่งและเข้มงวดมากถ้าคุณทำผิดคุณจะโดนปรับทันทีและเมื่อเข้าสู่เดือนที่2ผมพบว่าสิงคโปร์ค่อนข้างน่าเบื่อสำหรับผมไม่มีสถานที่ใหม่ให้สำรวจอีกต่อไปทุกวันก็เหมือนกับการก๊อปปี้และวางคุณสามารถเดาถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ได้เลยผมรู้สึกเหมือนกับเป็นหุ่นยนต์ที่ต้องอยู่ในประเทศสิงคโปร์อาคารต่างๆที่สิงคโปร์น่าทึ่งมากแต่ทุกอย่างในสิงคโปร์ทำขึ้นด้วยมือและมันก็ดูน่าเบื่อผมว่าสำหรับคนที่เกิดในประเทศนี้จะต้องรู้สึกกดดันแน่ๆส่วนชาวต่างชาติคุณต้องแน่ใจว่าคุณมีรายได้ที่มากพอสำหรับการใช้ชีวิตที่นั่นคนรวยในสิงคโปร์เป็นพวกขี้อวดคนสิงคโปร์ส่วนใหญ่ไม่มีทางเลือกและต้องทำงานหนักจริงๆความคิดเห็นต่อมานะคะผมเป็นคนฟิลิปปินส์ผมอยากไปเที่ยวที่เมืองไทยมากที่สุดเพราะพวกเขาชอบจัดปาร์ตี้และเปิดเพลง EDM ส่วนตัวเลือกที่2ของผมคืออินโดนีเซียเพราะพวกเขามีสถานที่น่าผจญภัยมากอันที่จริงผมก็อยากไปเที่ยวทุกประเทศในอาเซียนนะแต่ไม่มีเงิน ความคิดเห็นต่อมานะคะผมเป็นคนอิตาลีและได้ไปเที่ยวประเทศในแถบเอเชียมาแล้วหลายประเทศทั้งไทยสิงคโปร์เวียดนามอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์อินเดียเกาหลีใต้ไต้หวันฮ่องกงและอีกหลายประเทศแต่จากทุกประเทศที่ผมเคยไปฟิลิปปินส์คือดีที่สุดทั้งอาหารวัฒนธรรมชีวิตในเมืองหรือแม้แต่ชีวิตบนเกาะผู้คนที่นั่นก็พูดภาษาอังกฤษได้ดีมากและก็ยังเป็นมิตรที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาถ้าเจาะจงแค่เรื่องอาหารเวียดนามกับไทยก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน ความคิดเห็นต่อมานะคะผมเป็นคนไทยผมอยากไปเที่ยวทุกประเทศในอาเซียนเพราะว่าแต่ละประเทศต่างก็มีเอกลักษณ์ที่เฉพาะตัวและผู้คนก็เป็นมิตรเหมือนกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันเป็นคนปักกิ่งและเคยไปสิงคโปร์มาแล้ว2 ครั้ง ใช่ ที่นั่นเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่และเจริญก้าวหน้ามาก ทุกสิ่งทุกอย่างได้รับการจัดระเบียบเป็นอย่างดี และผู้คนก็ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ แต่ฉันรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปบางอย่าง ฉันรู้สึกไม่สบายใจเลยเมื่ออยู่ที่นั่น แต่ฉันกลับไม่มีความรู้สึกเช่นนั้นเมื่ออยู่ที่ประเทศไทย อาจเป็นเพราะว่าฉันไม่เหมาะกับประเทศอย่างญี่ปุ่นและสิงคโปร์ก็ได้ พวกเขาเป็นประเทศที่มีกฎเกณฑ์และข้อจำกัดมากเกินไป ฉันมีความสุขที่ได้พักในฝรั่งเศส กรีซ อิตาลี และประเทศไทยมากกว่า ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถ้ามีเวลา1 สัปดาห์ ผมจะไปสิงคโปร์ ถ้ามีเวลา1 ปี ผมจะไปมาเลเซีย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และไทย ที่สิงคโปร์ไม่มีอะไรให้ทำมากนัก ถ้าแค่อยากกินและหาอะไรทำยามว่าง คุณไปเที่ยวที่ประเทศไหนก็ได้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันเป็นคนไทยและมีน้องสาวทำงานอยู่ที่สิงคโปร์ แต่ฉันก็ไม่เคยไปที่นั่นสักครั้ง เพราะฉันคิดว่าที่สิงคโปร์มีค่าครองชีพที่แพงเกินไป ประเทศอื่นๆในเอเชียมีราคาถูกกว่า และมีสถานที่ที่น่าสนใจมากกว่าให้ไปเที่ยวชมอีกเยอะ แต่ก็อย่างที่คุณเห็น ผู้ให้สัมภาษณ์ส่วนใหญ่นั้นยังเป็นเด็ก และดูเหมือนว่าพวกเขาจะมาจากครอบครัวของชนชั้นกลางถึงชนชั้นสูง และสิงคโปร์ก็เดินทางไปได้ง่ายและสะดวก คนหนุ่มสาวที่ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์มากนัก แต่มีเงิน จึงเลือกสิงคโปร์เป็นจุดหมายปลายทางแรกของพวกเขา ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันเป็นคนสิงคโปร์ ฉันอยากไปเที่ยวที่เมืองไทยมากที่สุด ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนไทยส่วนใหญ่ยกย่องสิงคโปร์เป็นต้นแบบในการพัฒนาประเทศ และคนไทยต้องการให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วแบบสิงคโปร์ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่คนไทยจำนวนมาก อยากเดินทางไปเที่ยวที่สิงคโปร์ แต่สำหรับผมในฐานะที่เป็นคนไทยอีกคน ผมอยากไปเที่ยวที่ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมและธรรมชาติมากกว่า ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันไปมาแล้ว10 ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ยกเว้นติมอร์เลสเต แต่ละประเทศมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และมีความหลากหลายมาก และนั่นก็คือสิ่งที่ฉันชอบ ที่สิงคโปร์ดูน่าเบื่อเกินไป สะอาดเกินไป และชีวิตก็ดูไม่มีชีวิตชีวา ที่อื่นๆฉันได้เห็นอาคารต่างๆในจาการ์ตา กัวลาลัมเปอร์ มะนิลา และกรุงเทพ ได้เห็นชีวิตกลางคืนในประเทศไทย เวียดนาม และฟิลิปปินส์ ชีวิตแบบนี้ดูมีชีวิตชีวาและดูวุ่นวายน่าสนใจมากกว่า ถ้าพูดถึงการผจญภัย ชีวิตกลางคืนและวัฒนธรรมแล้ว สิงคโปร์เป็นประเทศที่ต้องพ่ายแพ้ให้กับประเทศอื่นๆอย่างแน่นอน แต่สิงคโปร์ก็ดีมาก พวกเขาเป็นประเทศที่มีการพัฒนาเป็นอย่างมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันเป็นคนฟิลิปปินส์ และฉันก็อยากไปเที่ยวที่ประเทศไทย ฉันชอบวิธีที่พวกเขาพูด ฉันอยากไปเที่ยววัด และฉันก็ชอบดูหนังไทยมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ พูดตามตรงเลยนะ สิงคโปร์ไม่ได้อยู่ในสายตาของผมเลย ผมอยากไปเวียดนาม กัมพูชา พม่า หรืออินโดนีเซียมากกว่า ที่เหล่านั้นมีวัฒนธรรมแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร ความคิดเห็นต่อมานะคะ ในฐานะที่เป็นคนอินโดนีเซีย ผมเคยมาเที่ยวที่ประเทศไทยและฟิลิปปินส์ มันคือประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมาก ผมได้เดินเที่ยวไปทั่วกรุงเทพและพัทยา ได้เห็นชีวิตกลางคืนของที่นั่น มันทำให้ผมมีความทรงจำและประสบการณ์ที่สุดวิเศษ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตามความคิดเห็นของฉันนะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่อยากเดินทางมาเที่ยวประเทศในแถบเอเชียเรียงตามลำดับดังนี้ 1. ประเทศไทย 2. เวียดนาม 3. ฟิลิปปินส์ 4. มาเลเซีย 5. สิงคโปร์ ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ฉันคิดว่าคนไทยมีความคาดหวังสูงมากสำหรับแต่ละประเทศที่พวกเขาอยากไปเที่ยว และอันที่จริงแล้วสิงคโปร์ก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในเอเชีย จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาดแอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้ละค่ะ แล้วพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ